แนวทางการอธิบายอายะที่เกี่ยวกับซาตและซิฟาตของอัลลอฮ์คำว่าซาตคือตัวตนหรือบางคนใช้ศัพท์บัญญัติว่าอาตมันของอัลลอฮ์คำว่าซิฟาตคือคุณลักษณะต่างๆของพระองค์อัลลอฮ์ตามที่พระองค์ได้ทรงแจ้งไว้ในอัลกุรอานมีจำนวนไม่น้อยที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวถึงคุณลักษณะของพระองค์เอง ซึ่งในที่นี้จะนำบางอายะมาแสดงเป็นตัวอย่างพอสังเขปเช่น พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าอินนัลลซียุบาจิอูนะกะอินนะมายุบาจิอูนัลลอฮะยะดุลลอฮิฟาวกะอัยดีฮิม ความว่า แท้จริงบรรดาผู้ที่ให้สัตยาบันต่อเจ้านั้นอันที่จริงแล้วพวกเขาได้ให้สัตยาบันต่ออัลลอฮ์มือของอัลลอฮ์อยู่เหนือมือของพวกเขาเหล่านั้นซูเราะห์อัลฟัจญ์อายะที่10ที่มาของอายะนี้คือเหตุการณ์ที่เหล่าซอฮาบะห์ประมาณ 1,400 คนได้จับมือให้สัตยาบันต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าจะอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านนบีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามซึ่งการทำสัตยาบันครั้งนี้ถูกเรียกว่าไบอะตุลลิดวานเกิดขึ้นที่ฮุดัยบียะห์และขณะที่เหล่าซอฮาบะห์จับมือให้สัตยาบันต่อท่านนบีอยู่นั้นพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงประทานอายะนี้มาแจ้งว่ามือของอัลลอฮ์อยู่เหนือมือของพวกเขาที่กำลังให้สัตยาบันต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีกตัวอย่างหนึ่ง พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่ากอละตะอาลากอละอิบลีซุมามานะอะกะอันตัสจุดะลิมาคอลักตุบิยะดัยยะความว่าโอ้อิบลิสเอ๋ยอะไรที่ห้ามเจ้าไม่ให้สุญูดต่อสิ่งที่ข้าสร้างด้วยมือทั้งสองของข้าซูเราะห์ซอดอายะที่75ที่มาของอายะนี้คือเหตุการณ์ที่พระองค์ทรงสั่งใช้ให้แสดงคารวะต่ออาดัมซึ่งบรรดามาลาอิกะฮ์ต่างก็ปฏิบัติตามคำสั่งนอกจากอิบลิสที่ไม่ยอมแสดงคารวะพระองค์จึงถามว่าอะไรที่ขัดขวางไม่ให้อิบลิสปฏิบัติตามคำสั่งด้วยการแสดงคารวะต่ออาดัมที่พระองค์ทรงสร้างเขาจากมือทั้งสองของพระองค์คำว่าจะดุลมีความหมายในภาษาอาหรับว่ามือหรือถ้าเป็นราชาศัพท์ก็จะให้ความหมายว่าพระหัตถ์แต่ภาษาอาหรับไม่มีคำราชาศัพท์เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะกล่าวถึงตนเองหรือกล่าวถึงผู้ใดก็จะใช้คำว่าจะดุลที่แปลว่ามือเหมือนกันคำว่ามือทั้งในภาษาอาหรับและภาษาไทยเป็นคำที่เข้าใจได้โดยไม่ต้องตีความเนื่องจากมือเป็นอวัยวะของร่างกายของมนุษย์ซึ่งทราบถึงรูปลักษณ์กันเป็นอย่างดีฉะนั้นเมื่ออัลลอฮ์กล่าวว่ามือของเหล่าซอฮาบะห์กับมือของท่านนบี จึงไม่มีผู้ใดสงสัยว่ามือของเหล่าซอฮาบะห์กับของท่านนบีนั้นจะเป็นเช่นไรจะเป็นเหมือนกับมือของเราหรือไม่เพราะมือของคนก็คือมือของคนเข้าใจได้โดยไม่ต้องจินตนาการหรือตีความใดๆทั้งสิ้นนอกจากมนุษย์จะมีมือแล้วสัตว์บางชนิดก็มีอวัยวะที่ถูกเรียกว่ามือเช่นเดียวกันเช่นลิงเป็นต้น เป็นที่รู้กันว่าลิงนั้นเกลียดกะปิจนเป็นที่เล่าขานกันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กะปิถูกมือมัน มันก็จะเอามือถูพื้นจนเลือดไหลและจนกว่ากลิ่นกะปิจะหายแล้วมือลิงเป็นเช่นไรจะเหมือนหรือต่างจากมือมนุษย์หรือไม่คนที่ไม่เคยเห็นลิงคนที่ไม่เคยเห็นมือลิงก็จะมโนภาพตามจินตนาการของเขาซึ่งอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้ ส่วนคนที่เคยเห็นมือลิงก็สามารถอธิบายได้ว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไร และในหมู่คนที่เคยเห็นนั้นก็อาจจะให้คำตอบที่แตกต่างกันบางคนอาจจะบอกว่าเหมือนบางคนอาจจะบอกว่าคล้ายและบางคนอาจจะบอกว่าทั้งไม่เหมือนและไม่คล้ายแต่มีความแตกต่างกันนี่ขนาดแค่กล่าวถึงมือคนกับมือลิงซึ่งเป็นสิ่งถูกสร้างด้วยกัน ยังมีมุมมองที่ต่างกันถึงเพียงนี้ แล้วสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นและไม่เคยมีประสบการณ์เล่าจะเอาปัญญาที่ไหนไปอธิบายนอกจากคำว่ามือจะสื่อถึงอวัยวะของคนและสัตว์แล้วบางครั้งก็ยังถูกใช้ในแง่ของการเปรียบเทียบเช่นคนไทยเรามักจะกล่าวถึงสิ่งที่อยู่ภายใต้การครอบครองของเขาด้วยคำว่าลูกไก่ในกำมืออย่างนี้เป็นต้น พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า ยะดุลลอฮ์แปลว่ามือของอัลลอฮ์ มนุษย์ทั้งโลกไม่สามารถเอาปัญญาของตนเองมาอธิบายได้เลยว่าเป็นเช่นไร เนื่องจากมนุษย์ไม่มีประสบการณ์ทั้งไม่เคยเห็นและก็ไม่สามารถสร้างมโนภาพหรือจินตนาการได้เลย เมื่ออัลลอฮ์ได้กล่าวถึงมือของพระองค์ตามที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานมากมายหลายอายะห์แล้วมนุษย์จะทำอย่างไรกับข้อความเหล่านี้จะเชื่อตามที่ถูกกล่าวไว้หรือจะใช้ปัญญาเบี่ยงเบนความหมายให้เป็นอื่นซึ่งเราได้เห็นแนวทางหลากหลายปรากฏดังนี้ 1. ปฏิเสธคำและความหมาย 2. ยอมรับทั้งคำและยอมรับทั้งความหมายแล้วอธิบายความกลบเกลื่อน 3. ยอมรับคำแต่ปฏิเสธความหมายโดยเอาความหมายอื่นมาแทนที่ 4. ยอมรับทั้งคำและความหมายโดยไม่วิพากษ์วิจารณ์ใดๆ เหล่านี้คือแนวทางที่บรรดาผู้คนยึดถือกันอยู่จะเห็นได้ว่าบางกลุ่มวางเฉยและบางกลุ่มเช่นนักวิพากษ์นิยมได้นำเอาเรื่องนี้เข้าสู่วังวนของการใช้ปัญญาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แตกแขนงอีกเป็นหลายก๊กซึ่งแต่ละฝ่ายต่างก็อ้างความชอบธรรมว่าแนวทางที่ตนเองยึดถืออยู่ถูกต้องที่สุดแล้วแนวทางไหนเล่าที่มีความถูกต้องและปลอดภัย เรากล่าวว่า แนวทางที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุดคือแนวทางที่เหล่าซอฮาบะห์ของท่านนบีได้ยึดถือท่านอาจจะถามว่าทำไมต้องอ้างอิงเรื่องนี้ถึงเหล่าซอฮาบะห์ของท่านนบีด้วย ขอตอบว่าเพราะพวกเขาอยู่ในยุคที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาและบางท่านก็อยู่ในเหตุการณ์ขณะที่อายะห์อัลกุรอานกำลังประทานลงมาพวกเขาได้รับการถ่ายทอดความรู้จากท่านนบีโดยตรง หรือบางท่านเป็นซอฮาบะห์รุ่นเยาว์ที่ไม่ได้รับรู้เหตุการณ์หรือบางท่านที่อยู่ไกลออกไปก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้เรื่องเหล่านี้จากเหล่าซอฮาบะห์ที่ได้เรียนรู้จากท่านนบีอีกทอดหนึ่งเหล่าซอฮาบะห์ของท่านนบีคือกลุ่มชนที่ท่านนบีให้การรับรองซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ประชาชาติของฉันจะแตกออกเป็น73กลุ่มทั้งหมดลงนรกนอกจากกลุ่มเดียวเท่านั้นพวกเขาถามว่าใครกันหรือโอ้รอซูลของอัลลอฮ์ ท่านนบีก็ได้ตอบว่ามันกานะอะลามิสลิมาอะนะอะลัยฮิวะอัศฮาบี ความว่า คือผู้ที่อยู่บนสิ่งเดียวกับที่ฉันและซอฮาบะห์ของฉันยึดถืออยู่หะดีษเรื่องนี้ถูกรายงานมาหลายสายด้วยกันมีทั้งสายรายงานที่ซอฮีฮ์และดออีฟเช่นในซูนันอัตติรมีซีหะดีษเลขที่ 2526 หนึ่งในผู้รายงานที่ชื่อว่าอับดุลเราะห์มานบินซิยาดอัลอัฟริกีเป็นบุคคลที่ดออีฟแต่ก็มีสายรายงานอื่นที่ซอฮีฮ์มาสนับสนุนและถูกบันทึกไว้ในหลายสำนวนด้วยกันโดยบางรายงานใช้คำว่าอัสซาวาดุลอาซัมแปลว่าคนกลุ่มใหญ่หมายถึงบรรดาผู้ที่ยืนหยัดในสิ่งที่ท่านนบีและเหล่าซอฮาบะห์ได้ยึดถืออยู่ซึ่งเชคอัลบานีได้ตรวจสอบสายรายงานของเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วและได้ให้สถานะหะดีษในเรื่องนี้ว่าซอฮีฮ์โปรดดูหนังสืออัลซิลซิละห์อัสซอฮีฮะห์ลำดับที่204บรรดายุมฮูดปวงป่าต่างนำเอาหะดีษเรื่องนี้เป็นหลักฐานยืนยันถึงกลุ่มชนที่อยู่บนวิถีทางที่ปลอดภัย ซึ่งเราได้พบในตำราที่กล่าวเกี่ยวกับเรื่องอะกีดะห์มากมายหรือแม้กระทั่งหนังสือตัฟซีรอิบนิกะซีรดังนั้นเรื่องใดก็ตามที่มีสายรายงานที่ถูกต้องอ้างอิงการอธิบายของซอฮาบะห์เราน้อมรับและสิ่งใดที่พวกเขาไม่ได้อธิบายไว้เราก็จะไม่ใช้ปัญญาของเราอธิบายเราหยุดอยู่แค่นั้น นี่คือจุดยืนของเราในเรื่องนี้คือยอมรับทั้งคำและความหมายที่สื่อโดยตรงหรือในด้านการเปรียบเทียบตามจุดยืนของซอฮาบะห์โดยไม่วิพากษ์วิจารณ์ใดๆด้วยปัญญาของเราเองและเราเชื่อตามหลักฐานว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงมีคุณลักษณะตามที่พระองค์ทรงกล่าวไว้แต่ไม่เหมือนสิ่งถูกสร้างใดๆพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่ากอละตะอาลา ไลซะกะมิสลิฮิชัยอุน ความว่าไม่มีสิ่งใดเสมือนพระองค์ซูเราะห์อัชชูรออายะที่11กอละตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวอีกว่าวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัดความว่าจะไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์ซูเราะห์อัลอิคลาสอายะที่4พระองค์อัลเลาะห์ทรงยืนยันว่าไม่มีผู้ใดหรือสิ่งใดเหมือนกับพระองค์ไม่ว่าตัวตนหรือคุณลักษณะของสิ่งถูกสร้างทั้งหมด ดังนั้นเราจึงกล่าวว่า มีแต่ไม่เหมือน คือมีตามถ้อยคำที่พระองค์ทรงกล่าวแต่ไม่เหมือนสิ่งถูกสร้างใดๆซึ่งคำว่าไม่เหมือนกับสิ่งถูกสร้างนี้เราไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าเป็นเช่นใดหรือเป็นสิ่งที่เกินกว่าประสบการณ์และปัญญาของมนุษย์จะอย่างรู้ดังนั้นเราจึงไม่ใช้ปัญญาของเราจาบจ้วงในเรื่องนี้อย่าว่าแต่เอาปัญญาไปวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของอัลลอฮ์เลยแค่กล่าวว่ามนุษย์คือสิ่งถูกสร้างที่มีมือและลิงก็คือสิ่งถูกสร้างที่มีมือแต่สิ่งถูกสร้างทั้งสองนี้มีมือที่ไม่เหมือนกันก็ยังหาบทสรุปที่ลงตัวไม่ได้แต่บรรดานักวิพากษ์นิยมทั้งหลายก็ใช้ปัญญาของตนไปอธิบายความเบี่ยงเบนให้เป็นอื่นหรือเปลี่ยนความหมายของคำที่ถูกระบุไว้ให้เป็นอย่างอื่นเสียเช่นเปลี่ยนความหมายของคำว่ายาดุลที่แปลว่ามือเปลี่ยนเป็นแปลว่าอำนาจและบางท่านก็ให้ความหมายว่าความเมตตาหรือความช่วยเหลืออย่างนี้เป็นต้นโดยพวกเขากล่าวว่า พวกเขายืนยันในถ้อยคำแต่พวกเขาไม่ยอมรับในความหมายตามคำเดิมของมัน เราจึงถามว่า หลักฐานที่อธิบายให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างซิฟาตของอัลลอฮ์กับสิ่งถูกสร้างทั้งหมดนั้นไม่มีหรืออย่างไรถึงได้กระทำเช่นนี้เราได้แสดงหลักฐานที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์นั้นไม่เหมือนกับสิ่งใดและไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนอัลลอฮ์ ดังที่ปรากฏในซูเราะห์อัชชูรออายะที่11และในซูเราะห์อัลอิคลาสอายะที่4ตามที่แสดงไว้ข้างต้นก็ในเมื่อมีหลักฐานอธิบายเช่นนี้แล้วเพราะเหตุใดจึงไม่หยุดอยู่ที่หลักฐานแล้วเชื่อตามหลักฐานเพราะเหตุใดจึงต้องใช้ปัญญาของตนเปลี่ยนความหมายให้เป็นอย่างอื่นเล่าหรือไม่เชื่อหลักฐานที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์นั้นไม่เหมือนกับสิ่งถูกสร้าง เมื่อพวกเขายืนยันในถ้อยคำแต่ไม่ยอมรับในความหมายและเปลี่ยนความหมายคำว่ายะดุลที่แปลว่ามือเป็นอำนาจและความเมตตาหรือความช่วยเหลือดังนั้นในข้อความที่ว่ามือของอัลลอฮ์อยู่เหนือมือของพวกเขาจึงถูกเปลี่ยนความหมายเป็นอำนาจของอัลลอฮ์อยู่เหนือมือของพวกเขา ความเมตตาของอัลลอฮ์อยู่เหนือมือของพวกเขา ความช่วยเหลือของอัลลอฮ์อยู่เหนือมือของพวกเขาทำไมจึงต้องทำเช่นนั้นเล่าหรือว่าไม่เชื่อหลักฐานที่ยืนยันว่าไม่เหมือนสิ่งถูกสร้างหรือเชื่อว่าเหมือนสิ่งถูกสร้างจึงต้องเปลี่ยนความหมายไม่ว่าจะข้อหนึ่งหรือข้อใดก็จะนำพาไปสู่ความหายนะทั้งสิ้นคือไม่เชื่อหลักฐานก็คือการปฏิเสธอัลกุรอานหรือเชื่อว่าเหมือนก็คือการปฏิเสธอัลกุรอานเช่นเดียวกันเพราะพระองค์ทรงยืนยันว่าพระองค์ไม่เหมือนสิ่งถูกสร้างใดๆแล้วอะไรคือมูลเหตุของการเปลี่ยนความหมายนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่เพราะเชื่อว่ามือในที่นี้เหมือนกับมนุษย์หรือเขาตอบว่าไม่ได้เชื่อเช่นนั้นเราจึงถามว่าถ้าไม่เชื่อแล้วเปลี่ยนความหมายทำไมในเมื่ออัลลอฮ์ยืนยันอยู่แล้วว่าไม่เหมือนสิ่งถูกสร้างพวกเขากล่าวว่าถ้าเช่นนั้นก็เท่ากับเป็นการยอมรับว่าอัลลอฮ์มีอวัยวะนะสิ เพราะมือคืออวัยวะข้ออ้างนี้คือกากตะกอนทางความคิดบ้องตื้น ที่เชื่อว่ายาดุลคือมือที่เหมือนมนุษย์ซึ่งเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเพราะถ้าหากไม่เชื่อว่ายาดุลคือมือที่เหมือนมือของมนุษย์แล้วก็คำว่าอวัยวะของมนุษย์หรือสิ่งถูกสร้างอื่นๆคงไม่ถูกนำมาเป็นข้ออ้างเป็นแน่แท้ หรือคำว่าเรือนร่างหรือรูปร่างก็คงไม่ถูกนำมาเป็นเหตุผลของการเปลี่ยนความหมายเป็นแน่แท้หากพวกเราเชื่อตามหลักฐานที่ว่าอัลลอฮ์ไม่เหมือนสิ่งถูกสร้างใดๆตามที่พระองค์ทรงกล่าวไว้แต่ไม่ใช่เช่นนั้น หากแต่มูลเหตุที่พวกเขาเปลี่ยนความหมายเพราะกลัวว่ามือในที่นี้จะเหมือนมือของมนุษย์ตามความคิดและจินตนาการของพวกเขาเองดังนั้นเหตุผลหลายร้อยเล่มเกวียนจึงถูกนำมาแสดงและระบาดไปทั่วปรากฏเป็นแนวคิดของกลุ่มต่างๆซึ่งแต่ละกลุ่มต่างก็หาวิธีที่จะทำให้อัลลอฮ์แตกต่างจากสิ่งถูกสร้างทั้งสิ้นทั้งๆที่อัลลอฮ์ยืนยันความต่างอยู่แล้วเหล่านี้ทั้งหมดคือกระบวนการใช้ปัญญาแซงหน้าหลักฐานแล้วจะเอาปัญญาที่ไหนไปอธิบายความในเมื่อปัญญาของมนุษย์ที่คิดว่าเลิศล้ำนั้นไปไม่ถึงสิ่งที่พวกเขาไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนเมื่อนำเรื่องเหล่านี้ไปเข้าสู่วังวนของการใช้สติปัญญาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะด้วยเจตนาดีหรือไม่ก็ตามจึงก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในกลุ่มนักวิพากษ์ผู้ใช้ปัญญาเองเพราะต่างคนต่างมีปัญญาและมุมมองที่ต่างกัน แต่ทฤษฎีของนักวิพากษ์ผู้ใช้ปัญญาทั้งหลายนั้นกลับกลายเป็นการสร้างปัญหาให้แก่ความคิดของตนเองเพราะความหมายที่ถูกเปลี่ยนมาแทนที่นั้นคือสิ่งที่มาจากปัญญาของมนุษย์ตามที่มนุษย์ได้รู้ได้เห็นและมีประสบการณ์คือคำว่าอำนาจหรือคำว่าเมตตาและความช่วยเหลือซึ่งคำเหล่านี้ก็เป็นคำที่ถูกใช้กับสิ่งถูกสร้างด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นพวกเขาจึงแก้ปัญหาของพวกเขาด้วยการหนีจากปัญหาหนึ่งไปสู่อีกปัญหาหนึ่ง แนวทางของนักวิพากษ์นิยมนั้นพวกเขากล่าวกันว่าพวกเขาไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องซาตหรือตัวตนของอัลลอฮ์แต่พวกเขาวิเคราะห์วิจัยในเรื่องซิฟาตหรือคุณลักษณะต่างๆของอัลลอฮ์ซึ่งแนวทางของพวกเขาไม่ใช่แนวทางที่เหล่าซอฮาบะห์ยึดถืออยู่อย่างแน่นอนแต่เป็นแนวทางที่เกิดขึ้นใหม่บนพื้นฐานของการใช้ตรรกะกำหนดกรอบความคิดหรือการตั้งสมมุติฐานเพื่อหาผลและพิสูจน์ผลแนวทางการศึกษาเรื่องซิฟาตของอัลลอฮ์โดยอาศัยการวิเคราะห์วิจัยบนพื้นฐานของตรรกะนี้ทำให้เกิดกลุ่มวิพากษ์นิยมแต่แขนงเป็นกลุ่มย่อยอีกหลายกลุ่มแต่ที่โดดเด่นและยังคงแพร่หลายในปัจจุบันคือกลุ่มอาชาอิเราะห์ ก่อตั้งโดยอบูฮัสซันอันอัชอารีเสียชีวิตปีที่324 ฮิจเราะห์ศักราชและมีพันธมิตรร่วมสมัยคือกลุ่มมาตูรีดียะห์โดยมีท่านอบูมันซูรอัลมาตูรีดีเสียชีวิตปีที่333 ฮิจเราะห์ศักราชเป็นแกนนำทั้งสองกลุ่มนี้ กลุ่มวิพากษ์นิยมซึ่งในอดีตมีแนวทางการใช้ปัญญาสมดุลตอบโต้การใช้ปัญญาแบบสุดโต่งของกลุ่มมุอ์ตะซิละห์ซึ่งมีวาซิลอิบนุอาตอเป็นแกนนำเพื่อให้ได้เห็นภาพแนวทางการศึกษาเรื่องซิฟาตของอัลลอฮ์ตามแนวทางของนักวิพากษ์นิยมจึงจะนำเอาโครงสร้างการศึกษาเกี่ยวกับซิฟาตของอัลลอฮ์ตามแนวทางของกลุ่มอาชาอิเราะห์มาให้เห็นเป็นภาพรวมดังนี้กลุ่มอาชาอิเราะห์ได้จำแนกซิฟาตของอัลลอฮ์เป็น3หมวดด้วยกันคือซิฟาตวาญิบคือคุณลักษณะจำเป็นที่อัลลอฮ์ต้องมีหรือที่เรียกกันว่าซิฟัต20มีดังต่อไปนี้ 1. วูญูดแปลว่าจำเป็นต้องมี 2. กิดัมแปลว่าจำเป็นต้องมีมาแต่เดิม 3. บะกอแปลว่าจำเป็นต้องมีมาอย่างถาวร 4. มุคอลาฟาลิลฮาวาดิสแปลว่าจำเป็นต้องแตกต่างจากของใหม่ 5. กิยามูบินนัฟซีแปลว่าจำเป็นต้องดำรงด้วยตนเอง 6. วาฮิดหรือวะฮดานียะห์แปลว่าจำเป็นต้องมีหนึ่งเดียว 7. กุดเราะห์แปลว่าจำเป็นต้องมีพลังอำนาจ 8. อิรอดะห์แปลว่าจำเป็นต้องมีเจตจำนง 9. อิลมุนแปลว่าจำเป็นต้องมีความรอบรู้ 10. ฮายาตุนแปลว่าจำเป็นต้องมีชีวิต 11. ซัมอุนแปลว่าจำเป็นต้องได้ยิน 12. บะซอรุน แปลว่าจำเป็นต้องเห็น 13. กะลามุน แปลว่าจำเป็นต้องพูด 14. เกานูฮูกอดิรัน แปลว่าจำเป็นต้องอยู่ในสภาพที่ทรงพลังอำนาจ 15. เกานูฮูมูรีดัน แปลว่าจำเป็นต้องอยู่ในสภาพผู้ที่มีเจตจำนง 16. เกานูฮูไฮยัน แปลว่าจำเป็นต้องอยู่ในสภาพมีชีวิต 17 เกานูฮูซามีอัน แปลว่าจำเป็นต้องอยู่ในสภาพเป็นผู้ที่ได้ยิน 18 เกานูฮูบาซีรอน แปลว่าจำเป็นต้องอยู่ในสภาพเป็นผู้ที่เห็น 19 เกานูฮูอาลิมัน แปลว่าจำเป็นต้องอยู่ในสภาพเป็นผู้ที่รอบรู้ 20 เกานูฮูมุตะกัลลิมัน แปลว่าจำเป็นต้องอยู่ในสภาพเป็นผู้ที่พูด ซิฟัตยาอิสคือคุณลักษณะเป็นไปได้ที่อัลลอฮ์จะมี เช่นคือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ประสงค์จะให้มีหรือไม่มีก็ได้หรือทำให้ไม่มีหลังจากมีมาแล้วก็ได้ หรือทำให้มีอย่างถาวรจากไม่เคยมีมาก่อนก็ได้หรือทำให้ไม่มีอย่างถาวรหลังจากที่เคยมีมาแล้วก็ได้หรือทำให้ไม่มีอย่างถาวรในสิ่งที่ไม่เคยมีมาก็ได้ซิฟัตมุสตะฮีลคือคุณลักษณะเป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮ์จะมีเช่น 1. อาดามุนแปลว่าการไม่มีอยู่จริงของอัลลอฮ์ 2. ฮุดูสเป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นมาใหม่ 3. ฟะนะแปลว่าดับศูนย์หรือสูญสลาย 4. มุมาซิลาลิลฮาวาดิสแปลว่าเหมือนกับสิ่งถูกสร้าง 5. เอียติฮูอิลัลฆอยรแปลว่าความต้องการพึ่งพาอาศัยสิ่งอื่น 6. ตะอัดดุตแปลว่ามีจำนวนหลากหลาย 7. อัจซุนแปลว่าอ่อนแอหรือไร้ความสามารถ 8. อิกรอแปลว่าถูกบังคับ 9. ยะฮลุนแปลว่าโง่เขลา 10. เมาตุนแปลว่าตาย 11. ซอมามู แปลว่าหูหนวก 12. อามาแปลว่าตาบอด 13. บุกมุนแปลว่าเป็นใบ้พูดไม่ได้ 14. เกานูฮูอาจิซันแปลว่าอยู่ในสภาพที่อ่อนแอ 15. เกานูฮูมุกรอฮันแปลว่าอยู่ในสภาพที่ถูกบังคับ 16. เกานูฮูไมยิตันแปลว่าอยู่ในสภาพที่ตาย 17. เกานูฮูอาซอม แปลว่าอยู่ในสภาพหูหนวก 18. เกานูฮูอามา แปลว่าอยู่ในสภาพตาบอด 19. เกานูฮูยาฮิลันแปลว่าอยู่ในสภาพที่โง่เขลา 20. เกานูฮูอับกัมแปลว่าอยู่ในสภาพที่เป็นใบ้ความจริงแล้วคุณลักษณะของพระองค์อัลลอฮ์ไม่ใช่มีเพียง20นี้เท่านั้นแต่ยังมีอีกหลายประการที่พวกเขาไม่ได้กล่าวถึงแต่พวกเขาก็อ้างว่าเฉพาะ20ซิฟัตนี้คือสิ่งจำเป็นที่มุสลิมจะต้องเรียนรู้ เมื่อเราถามว่าทำไมจึงต้องวางกฎเกณฑ์ให้อัลลอฮ์โดยกำหนดว่าอัลลอฮ์ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นได้หรือเป็นอย่างนี้ไม่ได้ทำไมบ่าวผู้ต่ำต้อยถึงต้องล่วงเกินพระเจ้าพวกเขากล่าวว่าคำว่าวาญิบมีความหมายว่าจำเป็นในที่นี้คือจำเป็นที่บ่าวจะต้องศรัทธาและเรียนรู้ไม่ได้หมายความว่าจำเป็นต่ออัลลอฮ์ซึ่งเป็นการวางกฎเกณฑ์ให้พระเจ้าอย่างที่คนอื่นเข้าใจผิดและกล่าวหาพวกเขาแต่พวกเขาก็ไม่สามารถหลีกหนีความจริงได้เนื่องจากในตำราที่พวกเขาศึกษากันอย่างแพร่หลายมีถ้อยคำเหล่านี้ระบุอยู่มากมายคือวาญิบอัลลอฮ์แปลว่าจำเป็นต่ออัลลอฮ์ยาอิสอัลลอฮ์แปลว่าอนุญาตต่ออัลลอฮ์มุสตะฮีนอัลลอฮ์แปลว่าเป็นไปไม่ได้ต่ออัลลอฮ์อย่างนี้ไม่ใช่เป็นการที่บ่าวผู้ต่ำต้อยล่วงเกินพระเจ้าหรอกหรือเราไม่ได้วิจารณ์หรือกล่าวยอมรับและปฏิเสธในซิฟัต20ที่เหล่านักวิพากษ์ตั้งขึ้นแต่เรากล่าวถึงกฎเกณฑ์ที่พวกเขากำหนดกรอบให้พระเจ้าต่างหากเพราะบ่าวไม่มีสิทธิ์ที่จะกระทำเช่นนี้ต่อพระเจ้าเลยถึงแม้จะมีเจตนาที่ดีที่จะทำให้พระเจ้าต่างจากสิ่งถูกสร้างก็ตามแต่เป็นการใช้ปัญญาถลำเลยขอบเขตและไม่ใช่แนวทางที่เหล่าซอฮาบะห์และบรรพชนยึดถือเรายกตัวอย่างประเด็นทางการเมืองในบ้านเราที่กำลังวุ่นวายอยู่ขณะนี้หนึ่งในนั้นคือความพยายามของคนบางกลุ่มที่ถูกเรียกว่ากลุ่มนิติรัฐเพื่อจะวางกรอบให้กษัตริย์คือให้กษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญให้กษัตริย์สาบานตนและก็เกิดการแบ่งฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์ว่า การกระทำของกลุ่มนิติรัฐเหมาะสมหรือไม่มีสิทธิ์หรือไม่ที่จะกระทำเช่นนั้นเป็นการกำหนดกรอบให้พระมหากษัตริย์และเป็นการล่วงเกินสถาบันกษัตริย์หรือเปล่าแต่ที่เรากล่าวถึงอยู่นี้ยิ่งใหญ่กว่า คือเรื่องของพระเจ้า ที่บรรดามุสลิมให้ความสำคัญสูงสุดมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะกำหนดกรอบหรือตั้งกฎเกณฑ์ให้พระเจ้าหรือมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะจับจ้วงล่วงเกินเอาปัญญาไปวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่มนุษย์ไม่มีความรู้หรือดังนั้นเราจึงมิอาจกล่าวได้ว่าอัลลอฮ์มีอวัยวะหรือไม่มี ไม่ใช่สิทธิ์ของบ่าวผู้ต่ำต้อยที่จะวิจารณ์ในเรื่องสูงส่งนี้เลยและเราขอปฏิเสธว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับแนวคิดของนักวิพากษ์นิยมทั้งหลายและเราไม่ได้เรียกร้องท่านไปสู่แนวคิดของผู้ใดเลยนอกจากแนวทางที่ปลอดภัยของบรรดาซอฮาบะห์ที่ท่านนบีได้ให้การรับรอง